จะเห็นว่าการปะทะก็ยังมีอยู่ตลอดแนวนะครับภาคที่ 1 ภาคที่ 2 นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ครับในภาพรวมครับศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับวันนี้ก็แถลงรายวันในช่วงบ่าย 2 โมงนะครับก็สรุปสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ยังย้ำนะครับว่าพื้นที่โดยเฉพาะกองทัพภาคที่1เนี่ยยังปะทะกันหนักยังปะทะกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ไปดูกันหน่อยครับวันนี้พูดถึงเรื่องของการประชุม GBC
ค่ะ
ที่กำลังจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับเพราะตามกำหนดเนี่ยต้องอธิบายกันอย่างนี้ว่าไม่ใช่ว่าวันพรุ่งนี้รัฐมนตรีกลาโหมของเรากับกัมพูชาจะเจอกันเลยนะครับแต่ว่าจะมีคณะทำงานจะไปเจอไปหารือกันก่อนพุธพฤหัสศุกร์แล้ววันเสาร์เนี่ยค่อยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็คือบิ๊กเล็กกับ ทางเตียเซยฮาจะเจอกันนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทางกัมพูชาเขาจะมาไหมเพราะว่าเขาก็พยายามจะขอให้ย้ายสถานที่จากจันทบุรีไปที่มาเลเซียนะครับ ไปดูกันหน่อยครับพันเอกฤชชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกนะครับวันนี้ท่านก็ได้พูดถึงในพื้นที่
นะครับคือ
ของกองทัพภาคที่ 1 ด้วยนะครับบอกว่า
พื้นที่ของไทยในสองพื้นที่บ้านคลองแผง
วันนี้มีปฏิบัติการเข้มข้นครับ ของกองกำลังบูรพา
บ้านหนองย่าแก้ว
เป้าหมายหลักก็คือยึดคืนพื้นที่
แล้วก็บ้านหนองจานนะครับปัจจุบัน
ของไทยใน 3 พื้นที่ก็คือบ้านคลองแผง
ปฏิบัติการ เรียกได้ว่า
บ้านหนองย่าแก้ว
ปะทะ
แล้วก็บ้านหนองจานฮะปัจจุบันยังปะทะกันต่อเนื่องรวมทั้งยังมีการยิงเข้ามาในพื้นที่พลเรือนด้วยก็อย่างที่ให้ดูคลิปไปเมื่อสักครู่
ค่ะ
BM-21 นี่ลงมาในบ้านชาวบ้านเลยนะฮะกองทัพภาคที่ 1 สรุปครับว่ามี 51 พื้นที่ที่โดนโจมตีครับ เป็นบ้านเรือนประชาชนเสียหายไป 40 หลังคาเรือนพลเรือนบาดเจ็บโดยตรง 7 รายมีสัตว์เลี้ยงพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายไป 7 พื้นที่รวมทั้งหมด 5,800 ไร่ อันนี้ภาค 1 นะฮะส่วนกองทัพภาคที่ 2 ภาพรวมก็สามารถควบคุมได้แล้วหน่วยทหารในพื้นที่ก็เร่งรัด ในการสถาปนาความมั่นคงให้มีความแข็งแรง เนื่องจากฝ่ายกัมพูชาพยายามตีโต้ตอบนะฮะแล้วก็ยึดพื้นที่กลับคืน พื้นที่ที่ณตอนนี้ยังมีการปะทะกันอย่างหนัก ก็คือภูมะเขือ อันนี้คือเขาเนี่ยพยายามอยากจะตีคืน ก็เถิบมาใกล้ๆกันก็ห้วยตามาเรียนะครับปราสาทตาควายแล้วก็ปราสาทตาเมือนธม
ค่ะ
ลองฟังเสียงท่านรองโฆษกกองทัพบกดูครับ
ที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าในสระแก้วเนี่ยถูกระดมยิงเข้ามาเยอะทางกองทัพภาคที่ 1ก็ได้สรุปเข้ามานะครับปัจจุบันเนี่ยมีพื้นที่51พื้นที่นะครับถูกโจมตี บ้านเรือนประชาชนเสียหายกว่า14หลังคาเรือนพลเรือนได้รับบาดเจ็บโดยตรงนะครับจากการปะทะเนี่ยกว่า7รายแล้วนะครับ มีสัตว์เลี้ยงบางส่วนแล้วก็พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย7พื้นที่รวมกว่า 5,800 ไร่นะครับอันนี้ก็คือภาพรวมความเสียหายในส่วนของจังหวัดสระแก้วนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับบ่งชี้ว่าแม้ว่าจะเรียกได้ว่าเริ่มจะมีโรดแมปไปสู่การประชุม GBC นะครับแล้วก็แนวโน้มว่าจะมีการหยุดยิงหรือไม่หยุดยิงอย่างไรแต่สิ่งที่เราพบอยู่ทุกวันในวันนี้ก็คือยังคงมีการปะทะยังคงมีการโจมตีเข้ามาอยู่นะครับซึ่งเมื่อมีการโจมตีเข้ามาแล้วนะครับสิ่งที่กองทัพบกและผมเชื่อว่าทุกเหล่าทัพเนี่ยต้องทำก็คือต้องป้องกันตนเองนะครับโจมตีกลับเพื่อยับยั้งการโจมตีเหล่านี้ครับผมเรียนให้ทราบนะครับว่า
ขณะที่ทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับคุณนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศ
ในสระแก้วเนี่ยถูกระดมยิงเข้ามาเยอะ ทางกองทัพภาคที่หนึ่งก็ได้
พี่น้องประชาชนมั่นใจว่าประเทศไทย
และโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ ก็แถลงข่าวหลังจากคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้ว
ผลประโยชน์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศร่วมประชุมรัฐมนตรีอาเซียน สมัยพิเศษว่าด้วยสถานการณ์ชายแดนไทยขออภัยฮะว่าด้วยสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวานนี้นะครับ คุณนิกรเดชบอกว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยเปิดโอกาสให้ไทยได้แสดงจุดยืน3ประการ ประการแรกก็คือเราก็ชี้แจงข้อเท็จจริงสถานการณ์ให้แก่ประเทศสมาชิกอาเซียนก็ย้ำถึงความปรารถนาดีความต้องการรักษาความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน ก็ในอดีตก็ยังเปิดรับผู้อพยพจากสงครามสนับสนุนด้านเศรษฐกิจสังคมช่วยเหลือโครงสร้างพื้นฐานก็สะท้อนว่าไทยเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะก่อให้เกิดความขัดแย้งกับกัมพูชาอยู่แล้ว ส่วนประการที่2ก็คือไทยย้ำว่านับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ความตึงเครียดขึ้น ก็พยายามแก้ปัญหากรอบทวิภาคีมาตลอด ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามจะดึงไปสู่เวทีระหว่างประเทศ ทั้งที่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนเนี่ยควรจะคุยกันระหว่างสองประเทศพร้อมชี้ว่าพฤติกรรมบางประการของผู้นำกัมพูชาบั่นทอนความไว้วางใจที่เป็นหัวใจสำคัญของการแก้ปัญหาร่วมกันนะครับไทยจึงย้ำต่อที่ประชุมว่าไทยปฏิบัติตามข้อตกลงทวิภาคีอย่างเคร่งครัดรวมทั้งข้อตกลงหยุดยิงและถ้อยแถลงร่วมโดยเห็นว่าถ้อยแถลงร่วมเป็นเส้นทางที่จะก่อให้เกิดสันติภาพ ส่วนข้อ3เนี่ยไทยได้แจ้งเงื่อนไข3ประการที่จะนำไปสู่การลดระดับความตึงเครียดอันนี้ก็เป็นข้อเสนอ3ข้อที่เราบอกมาก่อนหน้านี้แล้วก็คือ1กัมพูชาต้องประกาศนะประกาศหยุดยิง2แล้วก็ต้องหยุดยิงจริงตามที่ประกาศเอาไว้อย่างต่อเนื่อง และสามารถตรวจสอบได้ในพื้นที่โดยฝ่ายทหารด้วย ต้องไม่มีการกระทำที่รุนแรงหลังจากนั้น และก็ข้อ3กัมพูชาต้องร่วมมือกับไทยในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างจริงจังนะฮะ ก็ย้ำว่าการหยุดยิงต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ประเมินสถานการณ์ด้านความมั่นคงอย่างรอบด้านอาศัยเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ของทั้งสองฝ่ายให้เกิดสันติภาพอย่างยั่งยืนเพราะฝ่ายไทยหวังว่าจะเห็นความจริงใจของกัมพูชาที่สะท้อนผ่านการปฏิบัติการที่เป็นรูปธรรม
สุดท้ายนะครับผมขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่าประเทศไทยจะหารือ กับกัมพูชาบนพื้นฐานของผลประโยชน์ และอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนของไทย รวมถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ประเทศไทยยังคงปรารถนา สันติภาพนะครับแต่สันติภาพที่ยั่งยืนจะต้องมาพร้อมกับความมั่นคงและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ฝ่ายไทยหวังที่จะเห็นความจริงใจของกัมพูชาที่สะท้อนผ่านการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม เพื่อสันติภาพที่แท้จริงนะครับ สันติภาพที่แท้จริง ไม่ใช่สันติภาพที่อยู่บนกระดาษเท่านั้นนะครับ
นี่ครับท่านก็ยังบอกนะฮะว่า เราเนี่ยนะเรื่องของบทบาทของจีนเรื่องการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งต่างๆเพราะเมื่อวานนี้ทูตพิเศษเนี่ยมาพบกับคุณอนุทินผู้สื่อข่าวก็ถามคุณนิกรเดชด้วยนะครับว่าอันนี้เนี่ยจะสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปก็บอกว่าไทยขอขอบคุณจีนนะครับสำหรับการมีส่วนร่วม ที่พยายามจะนะประสานเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาจีนเขาแสดงจุดยืนชัดเจนว่าจะไม่แทรกแซงแต่ก็มีแนวทางที่จะช่วยสนับสนุนทั้งสองประเทศหากมีความชัดเจนเพื่อช่วยให้หาจุดร่วมกันได้ในอนาคตครับ